อาวุธโดนแข้งขวา เว้ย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  เอา สู้พางถอยพาง ล็อกมาเสียบเอา มาเร็วเข็มเร็วเอานี่นะ ระวังหัวห้ามใช้หัว รัฐภูมิเอารัฐภูมิต่อยต่อยแลกกันแล้วเข้ากลัวซะที่ไหนไม่เคยชกเอา ไอ้ต๊อดเอายังไงต๊อดมา แข้งขวาเออต่อย ล็อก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 เสียบเอาละระวังเสียบเข้าเหมือนกันมาไอ้ต๊อดไอ้ต๊อดไอ้ต๊อดเออ อีกไอ้ขาเอา ไอ้ต๊อดเอายังไงกรรมการแยก ห้ามใช้หัวนะครับกติกามวย เตะขานัทภูมิ ต๊อดเดินเข้าหาเดินเข้าหาต๊อด อีก เอานัทภูมิเดินเข้าหาบ้าง เตะขาเอาแข้งขวาต๊อด เตะขวาลำตัวตัดเอานัทภูมิเหวี่ยงหมัดขวาไม่โดนว้ายว้าย พยายาม เอาระวังกระจับด้วยเอาแข้งขวา โอ้ เอาเร็ว ต่อยขวาไอ้ตัด เดินเข้าหา รัตภูมิ ต่อยขวาได้หนึ่งทีเอา เอา เอา ศอกรัตภูมิ ตีเข่าคนละที หมดยกที่หนึ่งเอาหนาวหนาวพักก่อนพักก่อนคู่ที่สามเอา ไอ้ตัดหนึ่ง โอ้โห โดดถีบต่อยขวา เข้า ตีเข่าตีสูงสูงระวังกระจับด้วยเอาสับศอกครับ เอาแล้วยกสองตึงไว้ยกหนึ่งแล้วเอา ตอนมันเคยชกมวย แข้งขวาต่อยขวาเอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้ว ดึงไปหนึ่งยก แข้งขวาต่อยขวา เอาแล้วตี ตี เอาแล้วณัฐวุฒิ เอาแล้วณัฐวุฒิ เจอไอ้ต๊อดซุ่มมาแล้วนี่โอ้เดินแล้ว กลับมาไอ้ต๊อด หยุด ไอ้ต๊อดหมื่น ไอ้ต๊อดบ้านหมื่นเอาโทโทโท เอาณัฐวุฒิโดนแข้งขวา เฮ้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  เอา สู้ผ่านถอยผ่าน ล็อกมาเสียบเอา เอ้ยหยุด เอาแล้วณัฐวุฒิ ไอ้ต๊อดบ้านหมื่น นี่นะ เอ้ยใครจะหมดก่อนกันมาตี ณัฐวุฒิโอ้ย ล้มลงไปทั้งสองเรียกว่าอาหมดยกเออละ ไม่มีคะแนนนะครับทุกยกเสมอ หยุดหยุด เดินเข้าหาณัฐวุฒิ ถีบไอ้ต๊อดถีบ ต๊อดบ้านหมื่นเอาเร็วยกสุดท้ายแล้ว เร็ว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  ณัฐวุฒิ เดินเตะต่อยต่อย สวบนี่แหละ ตีกองเชิญแล้วเร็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 ว เอ้ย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  โอ้โห วันนี้บ้านหมื่นมากันเยอะครับมาเชียร์ ได้ครับ เร็ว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 อย่าหมดเวลาแล้วเร็วเร็วเร็ว นี่นะโอ้ หมดยกพอดี เสมอกันไป เอาไปคนละแสนคะแนนเออเสมอ นะครับคาดเชือก